บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้เฮ เปิดลงทะเบียนลดค่าน้ำค่าไฟนาน1ปี แจ้งวิธีการลงทะเบียนอย่างละเอียดทำตามคลิปได้เลยครับสวัสดีครับวันนี้ก็วันที่ 4 ตุลาคม 2564 นะครับช่วงบ่ายๆวันนี้นะครับจากกรณีคณะรัฐมนตรีนะครับมีมติเห็นชอบขยายระยะเวลานะครับในการบรรเทาภาระ ลดค่าน้ำค่าไฟนะครับให้แก่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 จนถึงเดือนกันยายน 2565 นะครับรวมระยะเวลาเป็น 12 เดือนนะครับ วันนี้นะครับก็ได้รวบรวมนะครับรายละเอียดนะครับการปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์นะครับลดค่าน้ำค่าไฟให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนไว้ดังนี้นะครับสำหรับใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับที่อยากต้องการนะครับที่จะลดบรรเทาภาระนะครับในส่วนของการลดค่าน้ำค่าไฟใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวทำตามคลิป ผมแจ้งอย่างละเอียดได้เลยนะครับ สำหรับการลดค่าไฟฟ้านะครับประมาณ 1.9 ล้านครัวเรือนนะครับ1ครัวเรือนนะครับใช้ได้เพียง1สิทธิ์เท่านั้นนะครับกรณีค่าไฟฟ้านะครับใช้ไฟฟ้าไม่เกิน50หน่วยต่อเดือนนะครับติดต่อกันเป็นระยะเวลา3เดือนให้ใช้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีตามมาตรการที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับผมกรณีนะครับใช้ไฟฟ้าเกิน50หน่วยต่อเดือนให้ใช้สิทธิ์ตามมาตรการนี้ในวงเงิน315บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับกรณีที่ใช้วงเงินเกินที่กำหนดนะครับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะเป็นผู้ที่รับภาระค่าไฟฟ้าทั้งหมดนะครับในส่วนของน้ำประปานะครับค่าน้ำประปานั้นประมาณนะครับ 186,625 ครัวเรือนนะครับ1ครัวเรือนก็สามารถใช้ได้เพียง1สิทธิ์เช่นกันนะครับสนับสนุนค่าน้ำประปานะครับวงเงินนะครับ100 บาทต่อครัวเรือนนะครับกรณีที่ใช้น้ำประปาเกิน100 บาทนะครับแต่ไม่เกิน315 บาทนะครับผู้ที่ถือบัตรนะครับก็ยังได้รับการสนับสนุนในวงเงิน100 บาทนะครับและจะต้องชำระส่วนที่เกิน100 บาทด้วยตนเองนะครับผมกรณีที่ใช้น้ำประปาเกิน315 บาทนะครับจะไม่ได้รับ วงเงินสนับสนุนตรงนี้นะครับ ค่าน้ำประปาจำนวน100 บาทโดยผู้ที่ถือบัตรนะครับจะเป็นผู้ที่รับภาระในการชำระค่าน้ำประปาทั้งหมดนะครับ และในส่วนของการนะครับลงทะเบียนรับสิทธิ์ลดค่าไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือการไฟฟ้าของนครหลวงนะครับก็สามารถทำได้นะครับทีนี้เราจะไปดูขั้นตอนนะครับต่างๆนะครับลิงก์ของการลงทะเบียนนะครับผมจะปักไว้นะครับที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ สำหรับของการลงทะเบียนนะครับในส่วนของค่าไฟฟ้านะครับผมอันดับแรกเลยท่านก็ต้องกรอกข้อมูลรหัสนะครับเครื่องวัดหน่วยไฟฟ้าเลขมิเตอร์ไฟฟ้านะครับที่ต้องการเข้าร่วมโครงการนะครับเฉพาะหมายเลข8หลักนะครับ ต่อไปนะครับกรอกบัญชีแสดงสัญญานะครับเฉพาะหมายเลข9หลักหรือ10หลักนะครับผม ต่อไปก็กรอกชื่อนามสกุลนะครับระบบจะค้นหาข้อมูลจากรหัสนะครับเครื่องวัดหน่วยไฟฟ้าที่เราได้กรอกเข้าไป นะครับต่อไปก็กรอกที่อยู่นะครับระบบก็จะค้นหาข้อมูลการจากการนะครับรหัสเครื่องวัดหน่วยไฟฟ้านะครับผม ต่อไปท่านก็กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับตามที่ระบุในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผม ต่อไปท่านกรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับของผู้ลงทะเบียนนะครับกรอกอีเมลของผู้ลงทะเบียนจากนั้นก็กดปุ่มลงทะเบียนนะครับหมายเหตุนิดนึงนะครับกรณีผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับที่ไม่เคยใช้สิทธิ์นะครับ ค่าไฟฟ้ามาก่อนนะครับตรงนี้นะครับจะประสงค์ขอรับสิทธิ์สามารถไปลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ได้ที่สำนักงานการไฟฟ้านครหลวงนะครับสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกิจการไฟฟ้า สวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือพร้อมทั้งแสดงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ ทีนี้เป็นการลงทะเบียนนะครับลดค่าน้ำนะครับอันดับแรกเลย1นะครับเราลงทะเบียนรับสิทธิ์ลดค่าน้ำผ่านทางเว็บไซต์นะครับก็จะแยกเป็น2นะครับหัวข้อนะครับในส่วนของการประปาส่วนภูมิภาคนะครับ และก็การประปานะครับส่วนนครหลวงนะครับผมได้ใส่ลิงก์การลงทะเบียนนะครับไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้าไปดูว่า บิลค่าน้ำค่าไฟของเรานะครับเป็นส่วนไหนนะครับลงให้ถูกนะครับ หลังจากนั้นนะครับกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลของผู้ลงทะเบียนนะครับ ตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ต่อไปกรอกบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้ลงทะเบียนนะครับ หลังจากนั้นกรอกอีเมลของท่านนะครับของผู้ที่ลงทะเบียนนะครับถ้ามีนะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของผู้ที่ลงทะเบียนนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเลือกสาขาของบ้านนะครับที่จะใช้สิทธิ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ต่อไปกรอกเลขผู้ใช้น้ำนะครับเลขผู้ที่ใช้น้ำของบ้านที่จะใช้สิทธิสวัสดิการนะครับ หลังจากนั้นเลือกรูปภาพที่ปรากฏให้ถูกต้องนะครับและคลิกที่ปุ่มตกลงนะครับ หมายเหตุนิดนึงครับกรณีผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ไม่เคยใช้สิทธิ์ลดค่าน้ำประปามาก่อนนะครับและประสงค์นะครับหรือต้องการที่จะขอรับสิทธิ์นะครับท่านก็ต้องไปลงทะเบียนนะครับรับสิทธิ์ที่สำนักงานการประปานครหลวงสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคนะครับพร้อมทั้งแสดงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อขอยืนยันตัวตนนะครับ กรณีที่ยังไม่เคยลงทะเบียนและระบุข้อมูลถูกต้องนะครับระบบจะแสดงข้อมูลผู้ที่ใช้น้ำและบ้านเลขที่ผู้ที่ลงทะเบียนสิทธิ์เลือกนะครับให้ผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ตรวจสอบว่าชื่อผู้ลงทะเบียนกับผู้ที่ใช้สิทธิ์เป็นบุคคลเดียวกันหรือไม่นะครับแล้วคลิกที่ปุ่มยืนยันนะครับ กรณีที่มีบัตรประชาชนของตนเองในระบบแล้วนะครับระบบก็จะแสดงข้อความว่า เลขบัตรประชาชนนี้นะครับลงทะเบียนแล้วนะครับโปรดติดต่อการประปาส่วนภูมิภาคนะครับ กรณีนะครับเลขที่ผู้ใช้น้ำนี้ในระบบแล้วนะครับระบบก็จะแสดงข้อความว่า เลขที่ผู้ใช้น้ำนี้ลงทะเบียนแล้วโปรดติดต่อการประปาส่วนภูมิภาคนะครับ และกรณีที่ระบุเลขที่ผู้ใช้น้ำหรือสาขาไม่ถูกต้องนะครับระบบก็จะแสดงข้อความว่า เลขที่ผู้ใช้น้ำหรือสาขาไม่ถูกต้องนะครับ การแก้ไขข้อมูลการลงทะเบียนนั้นนะครับก็ให้ติดต่อที่การประปาส่วนภูมิภาคนะครับสาขาเพื่อดำเนินการปรับปรุงแก้ไขข้อมูลการรับสิทธิ์นะครับ เพียงเท่านี้นะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับก็จะสามารถลดค่าน้ำค่าไฟนานไปถึง1ปีเลยนะครับยังไงก็ไปลงทะเบียนกันและใช้สิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ